สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Boy the Boy Indeem นะครับหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างทำให้ไม่สามารถอัดคลิปได้ วันนี้เริ่มต้นปีใหม่แล้วนะครับ ผมอยากเชิญชวนทุกคนที่สนใจอินดีมมาทำอินดีมด้วยกัน เพราะว่าอินดีมเป็นธุรกิจที่สามารถประสบความสำเร็จได้ และถ้าเราทำมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริง ๆ ผมจะพยายามอัปเดตเรื่องราวของอินดีมมาให้ท่านที่สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โดยจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายเหมือนเดิม และผมก็จะสร้างเพจ หากมีท่านใดสนใจเพจของผม สามารถกดติดตามได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ผมมีแผนจะไลฟ์สดทุกวันในเพจ แต่ในเรื่องของเวลายังไม่แน่นอนนะครับ ต่อไปนี้ผมจะมาทำแบบเต็มที่ ใครสนใจจะทำอินดีมกับผม ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับ ผมจะให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา และมาสำเร็จไปด้วยกันครับ ทีมผมเน้นจริงใจบอกทุกรายละเอียด มีปัญหาหรืออยากปรึกษาสามารถสอบถามได้เหมือนเดิมครับ ที่ช่องทางของ LINE หรือช่องทางของ Facebook Fanpage นะครับ ทักเข้ามาทักข้อความเข้ามาสอบถามได้เลย สุดท้ายนี้ ผมขอให้ทุกท่านที่สนใจอินดีมอยู่ เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกอินดีมด้วยกันครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวัง โดยเฉพาะการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากอินดีม วันนี้ผมก็มาสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ผมบอยเดอะบอยอินดีมขอบคุณครับ